อะไรมาแบ่งปันบ้างคะเนี่ย
อ๋อมีค่ะก็คือมีอ่าเคสที่ว่าฟอกไตแล้วเนี่ยสามารถทานเจลได้ไหมนะคะก็มีเคสนะคะ
อืม
อ่าเคสนี้ก็คือคุณป้านะคะวัยเจ็ดสิบปีนะคะ
อืม
ก็คือฟอกไตอ่าอาทิตย์ละประมาณสามครั้งนะคะ
โอ้เจ็ดสิบฟอกไตสามครั้ง
ค่ะอาทิตย์ละสามครั้งทีนี้แล้วก็อ่าทานยาเนี่ย หมอให้ทานยาวันละสิบหกเม็ด นะคะ
หูเป็นอะไรครับ
จะทานข้าวไหวไหมคะเนี่ย
อ่าคือเป็นเป็นไตระยะสุดท้ายค่ะแล้วก็มีปัญหาเรื่องอ่าไขมันความดัน คือทานยาอ่าพวกความดันมาเยอะนะคะแล้วก็ทำให้ไตเนี่ยเสื่อมนะคะจนแบบว่าฟอก
อืม อืม อืม
นะคะ อ่าคุณป้าเนี่ยเขาก็แรกๆเขาก็สั่งอ่าตัวอูมิกับฮาร์ปไปนะคะว่า
อืม
หนูก็บอกว่าอ่าคุณ
สั่งเองเลยเหรอคะอายุเจ็ดสิบนี่สั่งเองทานเองอืม
ใช่ค่ะคือเขาเล่นเล่นแบบอ่าพวกเฟซบุ๊กพวก
อืมเขาก็หาตัวช่วยเขาคงมีอาการอะไรบางอย่างที่เขาแบบไม่ไม่
ค่ะหาตัวช่วย คือ
เขาบอกว่า
คือคุณป้าเนี่ยเขาบอกว่าอ่าเขาเวลาที่เขาไปฟอกเนี่ยเวลาที่ฟอกไตเนี่ยเหมือนกับว่าเขาว่าเหนื่อยมาก
อืม อืม
แล้วก็มีอาการวูบนะคะหลังที่แบบว่าฟอกเสร็จ
อืม อืม
แล้วก็คืออ่าเกล็ดเลือดก็จะต่ำด้วย
อ๋อเลยอยากหาอะไรบำรุง
นะคะก็เลย จะหาอะไรบำรุงแล้วก็เขาก็เลยอ่าไลน์มาถามละมุนนะคะว่าเขาว่าฟอกไตแล้วเนี่ย
ทานได้ไหม
สามารถทานเจลได้ไหม
อือฮึ
ซึ่ง อ่ามีมีมีหมอบางบางท่านนะคะบอกว่าเอออายุขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าอยากกินอะไรก็กินไปเลย
อืม
ก็คือแบบลักษณะว่าเหมือนกับอายุเยอะแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะก็คืออ่าทานอะไรได้ก็ทานได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม เพราะเดี๋ยวก็ต้องมาฟอกออกอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวก็ต้องมาฟอกออกอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ไงแล้วทีนี้เขาก็แบบเขาก็ไม่อยากฟอกบ่อยเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งฟอกสามครั้งเนี่ย
อืม อืมฮึ
เขาก็รู้สึกว่ามันมันมันไม่ไหวเพราะด้วยอายุด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าเขาก็
ใช่ ก็จะเหนื่อยมากเลย
จะเหนื่อยมากก็เลยอ่าครั้งแรกเนี่ยคุณป้าเขาสั่งอย่างละสิบห้าซอง
อืมไปลองดูก่อน
ก็คือไปลองดูก่อน
อืม
ก็คืออูมินะคะ
อืมฮึ
สิบห้าซองแล้วก็ฮาร์ทเนี่ยสิบห้าซอง
อืมฮึ
ก็ทานไปประมาณสิบห้าวัน
อ๋ออย่างละซองอืมอืมอืม
อย่างละซองคือช่วงวันไหนที่เขาแบบว่าอาทิตย์ไหนที่ไปฟอกอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบทาน
อืมฮึ อืม
ทานช่วงหนูก็แนะนำว่าช่วงที่ฟอกอยู่เนี่ยสามารถที่จะทานฮาร์ทได้
อืม
นะคะแล้วก็ อูมิเนี่ยหลังจากที่ฟอกเสร็จก็คือสามารถฉีกหมูได้เลย
อืม
เพราะว่าฮาร์ทเนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องของอ่าเวลาที่ฟอกเนี่ยทำให้หัวใจเนี่ยไม่ทำงานหนักเพราะว่าช่วงฟอกเนี่ยมันจะดึงทั้งวิตามินเกลือแร่อะไรของร่างกายเราเนี่ยออกไป
อืม อืม
แล้วหัวใจก็จะทำงานหนัก เขาก็เลยบอกเออเขาเขากินแล้วเนี่ยก็คือแบบเออมันมันไม่เหนื่อยมากนะคะแล้วก็
อืม
อ่าหลังจากที่ฟอกเสร็จเขาก็ทานอูมิเนี่ย ต่ออีกเขาก็คือไม่เพลียจากเมื่อก่อนนี่คือเขาต้องพักก่อนก่อนที่จะกลับบ้าน
อืม อืมอืม
นะคะ
คราวนี้ประทานของเราแล้วรู้สึกสดชื่นเลย
แล้วก็ ใช่ทานแล้วสดชื่นทีนี้คุณป้าก็สั่งเริ่มสั่งแบบเพิ่มเป็นหนึ่งกล่องตอนนี้คือทานไปประมาณสามเดือนนะคะ
อ่า ต่อเนื่อง อ๋อต่อเนื่องทุกเดือนทุกเดือนอย่างนี้สามเดือนอืม
ค่ะต่อเนื่อง ต่อเนื่องทุกเดือนนะคะตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
จากที่เคยฟอกนะคะสามครั้งนะคะตอนนี้ค่ะต่ออาทิตย์ตอนนี้ก็คือเหลือสองครั้งนะคะ
อืมต่ออาทิตย์อืม ว้าว ดีจังเลย
ก็คือลดลดการฟอกที่ถี่เนี่ยให้ให้ให้ชะลอลงนะคะแล้วก็
อื ม อืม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 
ค่าไตก็คือขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ๋อขนาดฟอกไตอยู่นี่นะ
ใช่ใช่คือไตเขาไตเขาต่ำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ เออเออ ก่อนก่อนหน้านั้นเท่าไหร่คะ egfr เท่าไหร่คะ
อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อตอนนั้นคือ
นะคะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องฟอกแล้วเป็นระยะสุดท้ายอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็ขึ้นมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากยาความดันที่เขาเคยนะคะ ทานมาละสิบห้าเม็ดนะคะตอนนี้หมอลดเหลือหกเม็ด
อืมหมอลดยาให้ด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วก็ ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ก็คือ
อี จีเอฟ อาร์ นี่ตกลงจากห้าเป็นสิบหรือเพิ่มอีกสิบเป็นสิบห้า
เป็น ก็คือจากห้านะคะเพิ่มเป็นสิบ
อ๋อโอเคเพิ่มมาขึ้นมา
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค
ขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้ว
ภายในเวลาสามเดือน
สามเดือนนะคะ
ที่ทานทุกทุกวันทุกวันนี้นะคะอูมี่หนึ่งฮาร์ทหนึ่งนะคะอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็จากหมอที่ให้ยาวันละสิบห้าเม็ดคือเป็นยา
อ๋อ
ลดความดันอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหลือหกเม็ดนะคะตอนนี้
อืมอืมอืม อืมได้ลดยาด้วยดีจังเลยทานยาน้อยลง
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ
ค่าไตทำงานเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ลดการฟอกไตจากอาทิตย์ละสามครั้งไปเหลือสองครั้งโอ้โหคุณป้าสุขภาพดีมีความสุขขึ้นเยอะเลยสิเนี่ย
ใช่ค่ะ สองครั้งค่ะ ใช่ค่ะก็ดูแล้วก็คือคุณป้าน่าจะเป็นคนดูแลตัวเองดีด้วยนะคะเพราะว่ายังดูสาวแล้วก็ดูกระฉับกระเฉงอยู่ค่ะ
อืม อืม เหรอโอ้ยดีใจกับคุณป้าจังเลยนะคะนี่คือมีแต่ผลดีขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จากเอ่อจริงๆแล้วอายุเจ็ดสิบเนี่ยนะโอ้พอพูดว่าฟอกไตเนี่ยหลายคนคงหมดหวังกันไปแล้วเนาะว่าโอ้โหเนี่ยคงจะแบบฟอกอย่างนี้ไปตลอดชีวิตแล้วก็แย่ลงแย่ลง แต่นี่กลับเป็นว่าดีขึ้นฟอกน้อยลงสดชื่นขึ้นค่าไตทำงานเพิ่มขึ้นและยาไม่ต้องทานเอ่อมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วหมอลดยาให้นี่ก็เป็นทรายที่ดีมาก
ดีขึ้นค่ะ ใช่ค่ะหมอลดยาให้ค่ะ ค่ะ
สุดยอด
ต้องขอบคุณอูมิกับฮาร์ทมากๆค่ะที่ทำให้คนที่ฟอกไตแล้วเนี่ยสามารถทานได้แล้วก็ช่วยให้มีกำลังดีขึ้นช่วยให้ค่า
อืมคุณภาพชีวิตดีขึ้นไหม
คุณภาพชีวิตดีขึ้นค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ